ท่านทุกคนที่เคารพรักด้วยกันทุกคน ครับ ไม่ค่อยสบาย เป็นยังไงก็พรรคพวกก็บอกว่ารักษาเนื้อรักษาตัว ครับผมวานิชร่มเกล้าครับ ขอเสียงดังๆอีกสักหน่อยให้ตัวเองครับพี่น้องครับ เสียงก็ค่อนข้าง เข้าที่เข้าทางหน่อย นะเพราะว่าหลังจากที่ไม่สบายหลายวัน ก็เมื่อวานนี้พยายาม ที่จะคุยกับพี่น้องพยายามแล้วพยายามอีกแต่เสียง ก็ คงไม่ ขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับ ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน และพี่น้องกำลังดูการถ่ายทอดสดจาก ไทยไว ดอท โอ อาร์ จี นะวันนี้พี่บังสกุล ลงมือเอง ก็ต้องขอชมเชย ก่อนนั้นว่าไม่สบายก็พยายาม เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พรรคพวกเพื่อนฝูง พี่บังของเรา ในโอกาสนี้ก็น่าจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้ลงสนามด้วยตัวเอง ครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ ขอพูดคุยทำความเข้าใจ กับมวลชนพี่น้อง ที่กำลังรับฟัง สถานีวิทยุในเครือข่ายของกวปหรือกลุ่มสื่อวิทยุ ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พี่น้องครับ บางคน ข้องใจ ก็อยากจะถาม ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวานนี้ ผมก็ได้เปรยออกไปส่งข่าวถาม ให้ท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้ออกมาชี้แจงหน่อย คือพี่น้องฝากถาม ว่าท่านตุลาการ เป็นหัวหน้าม็อบที่อยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเองหรือเปล่าพี่น้อง นี่พี่น้องเขาข้องใจ บางคนบางส่วนที่อยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้สื่อสารกับพวกที่อยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไม่รู้ว่าจะส่งสารอะไรกัน ส่งซิกอะไรกันไม่ทราบ ก่อนที่จะมีการตัดสินว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ รับรอง เกี่ยวกับประชาธิปัตย์ รับลูกกันเป็นทอดๆแล้วก็มาตัดสินก็วันที่ยี่สิบ ก็ที่จริงพี่น้องก็ก็ฝากถามอีก เขาก็บอกว่า ตุลาการเนี่ย ชอบเสือก อันนี้พี่น้องโทรบอกเขาถามมาแล้วก็ฝากบอก ท่านตุลาการ ผมก็พูดตามมวลชนที่เขาโทรมาปรึกษา ผมก็ต้องพูดตรงไปตรงมา แล้วก็บอกตาม ที่มวลชนโทรมาพูดให้ฟังเขาว่าตามนี้ ผมก็ต้องว่าตามเขา เขาพูดมานมนานแล้วแล้วเขาก็พยายาม ที่จะตามตุลาการให้แบบกระชั้นชิด แล้วเขาก็ยังบอกว่า เดี๋ยวนี้พวกผมแซงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้ว ตบมือดังๆหน่อยพี่น้องมวลชนเราปาด แซงเรียบร้อยแล้ว นี่ไงเป็นเหตุตุลาการนี่ยังเดินตบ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 ตามหลังของคนเสื้อแดงปรบมือดังๆหน่อยพี่น้อง ไม่ใช่คนเสื้อแดงเขาไม่ได้รู้อะไร บอกตามตรง คนเสื้อแดงเขารู้อะไรหลายๆอย่าง รู้มากกว่ากุตุลาการซะอีก ตุลาการยังไม่รู้ ว่าประชาธิปไตยเป็นแบบไหน นี่ท่านยังหน้าด้านอยู่ ถ้าผมถ้าผมเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมลาออกแล้ว นี่เป็นคนเสื้อแดงไม่มีไม่มีที่ลาออก เพราะฉะนั้น ต้องบอกให้ตุลาการ ที่มีความรับผิดชอบหรือท่านจะไม่รับผิดชอบใดๆก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้พี่น้องต้องถาม แล้วก็ทวงมาตลอด ทั้งยื่นหนังสือ ทั้งใช้รถโมบายมาทวงถามที่หน้าสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ หลายครั้งหลายครา ก็บอกว่า ถามท่านจริงๆประชาชนเขาถามท่านเนี่ยมีหน้าที่อะไร หน้าที่ขอบข่ายที่ท่านทำงานท่านมีหน้าที่อะไรที่ทำหน้าที่ของท่าน นี่เขาก็ฝากถาม ไม่ใช่อะไรฝ่ายนิติบัญญัติที่อยู่ในรัฐสภา ที่เขาพยายามที่จะแก้กฎหมายให้เป็นประชาธิปไตย ท่านก็เสือกไปขัดขวาง นี่ไงมันเป็นเหตุเป็นผลที่มวลมหาประชาชนคนเสื้อแดงเขาต้องถาม และเขาฝากถาม ผมก็ต้องถามท่าน เพราะว่ามวลชนโอกาสน้อยที่จะได้ขึ้นเวทีแล้วก็ฝากถามท่านว่าเป็นยังไง ท่านถึงชอบเสือก พี่น้องครับ พี่น้องเราฝากถามผมก็ต้องถามเขาฝากมายังไงผมก็ต้องถามอย่างนั้น เราพูดตรงไปตรงมา เวทีกวป เป็นเวทีที่เอาความจริงมาไล่ความเท็จ เอาสัจจะมาไล่มายาภาพสิ่งเหล่านั้นที่หลอกหลอนมาโดยตลอด คนเสื้อแดงมวลมหาประชาชนเขาไม่ต้องการ ต้องการความจริง ประชาธิปไตยต้องกินได้นี่ก็ต้องเดินหน้าสามสิบบาทรักษาทุกโรคทั่วโลกเขาเอาเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เฉพาะบ้านเมืองของไทยแลนด์ ทั่วโลกเขาเอาเยี่ยงอย่างสามสิบบาทรักษาทุกโรค แล้วกองทุนทั่วโลกเขาก็ต้อง อยู่ในระหว่างการจะดำเนินการ นี่ต้องบอกให้พี่น้องได้รับรู้ว่า นี่แหละคือผลงานของท่านทักษิณชินวัตรที่ได้ทำเอาไว้ ทั่วโลกเขาต่อยอด แต่มีประเทศนี้ประเทศเดียวที่พยายามจะไม่ให้มีความเจริญเดินไปข้างหน้า ก็ต้องถามหน่อยอำมาตย์ ท่านคิดอะไรกันอยู่ ท่านคิดอะไร พี่น้องเขาต้องการความออกจากปากออกจากความคิดของท่าน ว่าสิ่งที่ท่านคิดที่ท่านทำ ที่ผ่านๆมาทั้งทุกยุคทุกสมัย สั่งปราบสั่งฆ่า ฆ่าแล้วก็บอกว่าปองดองสามัคคีกัน ตราบใดมีโอกาสที่มวลมหาประชาชนเข้ามาด้วยมือเปล่า เข้ามาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเหลื่อมล้ำต่ำสูงสองชนชั้นมาตรฐานเขาไม่ต้องการ เขาต้องการสิทธิเสรีภาพที่พึงมีพึงได้ต้องการประชาธิปไตยที่เต็มใบ มวลมหาประชาชนทั่วไปเขาไม่ต้องการกบอยู่ไหนกลา นี่เป็นแบบนี้ที่ต้องการออกมาขับเคลื่อนการเรียกร้องประชาธิปไตย ตายแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ยากไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย อำมาตย์ถามหน่อย คิดว่าฆ่าแล้วเนี่ยประชาชนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ยังเหลืออยู่ เขาจะกลัวท่านไหม บอกตรงๆว่าอำมาตย์คิดผิด จะตายกี่ร้อยก็ตาม ชีวิตที่ยังมีอยู่แล้วจะเดินหน้าทวงถามว่าประชาธิปไตยเมื่อไหร่จะให้เต็มใบ สิ่งเหล่านี้มันดังกึกก้องอยู่ในหัวใจคนไทยเป็นส่วนมากคือคนเสื้อแดง ไม่ใช่ชนชั้นที่สูงศักดิ์แล้วก็ข่มขวัญคนมวลมหาประชาชนคนรากหญ้าแล้วให้ดำดิ่งอยู่ในใต้ดินแต่นั่นมันไม่ใช่เป็นการที่ท่านคิดผิดโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คนเสื้อแดงถึงเกิดทุกหัวละแห่ง ทั่วทั้งแผ่นดินมีแต่คนเสื้อแดงและส่วนใหญ่ต้องการประชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยที่ถอยลงคลอง พี่น้องครับ เวทีที่เราตั้งอยู่ปากน้ำสมุทรปราการ ผมก็ออกบอกปากออกปากว่าผมอาสาที่จะซื้อเชือก แล้วไปโยนให้ไอ้เทือกไปผูกคอตาย ผมบอกแล้วสิ่งนี้แล้วเอาหญ้าขนไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปให้พวกนั้นกินเพราะเขาไม่ได้กินข้าวเขากินหญ้า ในทางคิด ที่จะสร้างสรรค์พัฒนาประเทศเขาเป็นคนวิปริต ออกซ้ายหันขวาออกขวาหันซ้าย บอกว่า นิรโทษกรรมถอยออกแล้วก็จบ หลังจากนั้นพรบนิรโทษกรรม ถอนออก เขาก็แถไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังอีก โน่น ไปโน่น แถวพระวิหาร ศาลโลกตัดสินจบไปแล้ว แล้วมันก็พูดข้างๆคูๆเถียงออกหน้าออกซ้ายออกขวาแล้วก็บอกว่ารัฐไล่รัฐบาลต่อ ผมถึงบอกว่าเวทีไหนที่ผมขึ้นพวกนี้มันเหมือนปีสี่แปด สี่เก้าที่มันทำการรัฐประหารร่วมกับทหาร เหมือนกันไหมไม่ผิด ไล่จักรภพเป็นแขก็บอกว่าจะจบ ไล่นพดลออกจากรัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกว่าจะจบ หลังจากนั้นมันก็ไล่รัฐบาลท่านสมัครต่อเห็นไหมครับ พี่น้องทุกท่านทุกคน บางคนรู้มากกว่าไอ้เทือกและไอ้มาร์คตบมือดังๆเลยพี่น้องเขาแซงซ้ายแล้ว ต้องบอกตรงๆให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ พี่น้องครับ บางคนถามผม ที่ผมบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่ว่าเกิดนานหัวงอกแล้วจะเป็นผู้ใหญ่แต่เกิดนานรู้สันดานตัวเองทำตัวเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ นี่พี่น้องก็สงสัย แล้วก็ถามว่า บ้านเมืองที่เป็นอยู่แบบนี้มันเพราะใคร ทำไมไม่เจริญ ยุคท่านชาติชาย น่าจะเจริญแล้วก็ไปด้วยดีแต่แล้วก็จบเหตุด้วยการปฏิวัติรัฐประหาร ต่อมอิจฉาของใครแตกแล้วก็ทำการรัฐประหารในครั้งนั้น นี่ประชาชนเขาต้องการอยากจะรู้อีก มาสมัยท่านนายกทักษิณชินวัตร นี่ก็คือนายกอยู่ในดวงใจของใจของคนทั่วไป กำลังจะจะเดินไปด้วยดี ทั่วโลก เขาสรรเสริญ ทั่วโลกเขารู้จักไทยแลนด์ ทั่วโลกทั่วทุกประเทศเขากำลังรู้จักว่าประเทศไทยจะดังกึกก้องทั่วโลกเพราะทักษิณ ด้วยใครอิจฉาริษยาสั่งรัฐประหาร แล้วก็ปองร้ายท่านทักษิณมาเรื่อยไป จนกระทั่งถูก ไล่ท่านออกไป พี่น้องครับ เราผู้เป็นหัวอกคนรากหญ้า บอกตรงๆอำมาตย์ความอดทนมันไม่ขีดจำกัด จะกดดันกดขี่ข่มเหงมากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มวลมหาประชาชนถึงได้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ต้องบอกให้รู้ ต้องส่งเสียงดังๆดังๆอีกพี่น้อง ดังๆอีกให้ได้รู้ถึงทั่วโลก ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ถ้าได้ยินได้ฟังได้รับรู้ข่าวสารการตั้งเวทีของกวป อยู่หน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถนนแจ้งวัฒนะ ขอให้พี่น้องได้ออกมาร่วมกันขับเคลื่อน แล้วทวงถามว่า เมื่อไหร่ท่านจะขายประชาธิปไตยให้ประชาชนที่เรียกร้อง แล้วที่มาทวงถามที่นี่ ท่านตุลาการ ท่านน่าจะรู้ดี ว่าประชาชน คนเสื้อแดง กลุ่มกวป มาตั้งเวทีปราศัยที่นี่ เพื่อชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบทั่วกัน ทั้งเหตุและผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะจัดการกับรัฐบาล มันไม่ง่ายเหมือนที่ท่านจัดการพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชาชน จนได้มีการเสียงเล่าอื้อเล่าอ้องก้องไปทั่วไปว่า สุกเอาเผากิน แต่วันนี้บอกตรงๆมันไม่ง่ายเหมือนที่ท่านคิด ท่านจะทำสิ่งใดก็ตาม ประชาชนเขาน่าจะรู้ไปกว่าคุณอีก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มวลมหาประชาชนส่วนมากเขาเข้าใจว่าหัวหน้าม็อบที่อยู่อนุสาวรีย์ตัวจริงเขาคิดว่าเป็นตุลาการที่นี่ พี่น้องที่รักทั้งหลาย หลังจากคราวที่แล้ว เราก็เก็บเวทีม้วนเสือกลับ คิดว่ามันน่าจะจบ คิดว่ามันคงไม่มีอะไรที่จะเป็นในลักษณะนี้ พี่น้องครับ แต่ในเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ ทุกท่านทุกคนขอให้บอกกัน ใช้สัญญาณส่งหากัน ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์เฟซบุ๊ก โทรศัพท์ ให้บอกกันว่า เวทีกวปของเรา ได้ตั้งเวทีปราศัยที่หน้าสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ถนนแจ้งวัฒนะ และขอให้พี่น้องได้รับรู้ทราบ ที่มีการถ่ายทอดเสียง และมีการถ่ายทอดสดออกทางเว็บไซต์ทั่วโลกปรบมือดังๆให้กับเฮียบังหน่อยครับพี่น้องครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ และที่อยู่ทางบ้านและพรุ่งนี้เตรียมตัวที่จะเดินทางมาสมทบกันอีก เป็นหมื่นๆคนขอแสดงความดีใจให้กับพี่น้องที่กำลังจะเดินทางมาด้วยครับพี่น้องครับขอบคุณครับ